สอง ห้า
สองห้า
ครับ
ฟังเอาให้ดีเด้อ
ครับ
ฟังเอาให้ดี ห้าสี่แปดสาม
สี่
ห้าสี่แปดสาม
สี่แปดสาม
สี่แปดสามลูกสี่แปดสาม
สี่แปด
สี่แปดสาม คือมีหา
ได้ยินมาหาสี่แปดสาม
คือได้ยินว่าหาสี่แปดสาม คือหาย ขอสองโต้นะหา
สี่
สี่ สี่ครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่านลงมา อาบริยานสัตส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่หากว่าผู้ข้าเอง อาได้ก้าวเข้ามาในสถานที่มองนี้ อาถ้าหากว่าเหตุยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีคือขอโทษขออภัยอาขออโหสิให้แก่ผู้ข้าอาที่ผู้ข้ามาเมื่อนี้ก็คือมาขอด้วยความดีพอ อาขอสามตัวบนสองตัวล่างอาบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัยนำเด้มื้อนี้ อามีน้อยก็ให้กินตามน้อยไปสักก่อนอาก็ขออัญเชิญอาให้เข้ามาเคี่ยวหมากสูบยาร่วมกัน อาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานพร้อมทั้งผู้ขาเองก็จะได้เว้าได้คุยอาได้เว้าได้ถามกันเบิ่งอีพอ เย ยะยะอิ ติตังสาธนัง เอาเอาน้ำมาน้ำมาที่น้ำมันกินไปใส่เพิ่นได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัวเพิ่นนี้พอุ
สาธุสาธ
ไปไปกายมากับพากันมากลมมาซอง อ่าแต่ว่าการอยู่การกินบ่เคยจัดแต่งมาให้เพิ่น อ่าที่นี่เพิ่นบอกว่าผ่านไปผ่านมาคำหมาคำผู้นำทาเอามาให้เพิ่นเนี่ยเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นบอกว่างวดนี้สิให้หมู่เจ้าเก่งๆเด้
เจ๋งๆเลย
อ่าเพิ่นบอกว่าสิปล่อยเบิ่งแน่นะในบ้านนี่เพิ่นวางซั่น
ครับ ครับ
อ่าเพิ่นบอกว่าต้องมีคำสัญญาขอนำหมู่เจ้าเด้
ครับ
อยากได้ผ้างามๆมามัดแอวให้เพิ่นแน่
ผางามๆมัดแอวสาธุ
เด้อ อ่าถ้าได้มืออื่นแห่งดี
ผา เป็นผาจังไดเนาะ
อ่าเขามาไล่ๆงามๆมาให้เพิ่นมัดก็ได้ เด้อ
หมางามมาไล่ไล่งามงาม
ผาขาวมาอยากได้ผาขาวมา
เอาพวงมาไล่มาให้เพิ่นนำเนี่ยสามพวงเด้อ
พวงมาลัยสามพวง
พวงมาลัยสามพวงนะครับ ขอโชคขอชัย
อ่าที่นี่เพิ่นฟังเด้อ
ครับ
เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงงวดเนี่ย หน้าเพิ่นสิขอผ่างามๆมาให้เพิ่นได้มัดแอวนี่เด้อ
ครับ
มาได้เคียนคอเคียนข้างให้เพิ่นแน่เพิ่นวางซั่น น่าเฮ็ดจังได๋หมู่เจ้าได้เสียเด้ ได้เสียให้เพิ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบอกว่าเพิ่น
ก็ย่อมย่อมสาธุย่อม
สาธุ
ย่อมแหละ
อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากซอยเหลือ อ่าในบ้านในเมืองอยากซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานทั้งวัดทั้งว่าได้แต่หมู่เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ผู้น้อย บ่ท่านหูเรื่อง
อ่าบ่ว่าแต่คำมาคำผู้หาบางคนนั่งเที่ยวยันปากแดงใจวายกับบ่เอิ้นบ่พวกเพิ่นเนาะ อ่าบ่เล่าละนั่งคอแห้งอยู่เด้
ย่อมย่อมย่อม
สาธุ
เรื่องว่าเกี่ยวนี่เกี่ยวอีหลี ย่อมมาธุระยุ่งบุญนี่ก็เกี่ยว มาบุญอาสานก็เกี่ยว
แล้วบ่ทันได้หูเนาะ
หลวงพ่อ
กับความ
หลวงพ่อเพิ่นคือจังไดเนาะอยากหูชื่อหูเสียง
ข้าไปจงขอนิมนต์ท่านลงมาปริยานสอดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบอาจงขอนิมนต์ท่าน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย อ่าที่นี่เพิ่นบอกว่างวดเนี่ยคันมันเป็นจริงขึ้นมาสามโตบนสองโตลางเอามาให้เพิ่นให้ได้เด้ อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ผ้ามัดแอว น่าบ่ได้ขออหยังน้ำมากมายอยากได้ผ้ามัดแอวเด้อ
ครับ
เอาผ้าเจ็ดสีมาให้เพิ่นนำเด้อ อ่าพวงมาลัยมาให้เพิ่นแน่ต้องการพวงมาลัยพ่อได้ของข้อเนี่ยบักงามๆเพิ่นว่า
ครับ
หน้าที่นี่มีคำหมากคำพูดเอามาให้แบ่งเพิ่นแน่เด้อ
ครับ
ให้เพิ่นได้เคี่ยวหมากสูบยา อาบ่แม่นหมู่เจ้าได้นั่งเหยียดขาจนว่าเนาะ อาปากแดงใจวายเพิ่นว่า อาทั้งนี้น้ำลายแห้งโย
เสียงน้ำเนี่ย อยากหูชื่อหูเสียงว่าสิว่าจังได
อาจงขอนิมนต์ท่านลงมาปริยานสอดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับจงขอนิมนต์ท่าน
อ่ะ เอฟ ซีนะครับสาธุสาธุบอกว่าจะให้สามงวดนะครับคุณผู้ชม
ขอให้มันเป็นจริงอีพอ อาที่ผู้ขามาเมื่อนี้ก็คืออยากมาขอโชคขอชัยนำ
ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปแชร์กันไปนะครับ
อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต่าเล่าหลานพร้อมทั้งผู้ขาเอง
เอฟซีแชร์กันไปนะครับ
อาได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยขอโหสิให้แก่ผู้ขา อาจงขอนิมนต์ในท่านลงมาจับหัวยังขมำเอกทองนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีกับลูกศิษย์ลูกหางฉันอยากจะทราบ อาเพิ่นบอกว่าจะได้แท้บ่ละที่เพิ่นขอไป อาบ่ได้ขออีหยังมากมายเด้ออยากได้ผ้ามัดแอว
ได้แท้บ่ผ่าขามา ได้แท้เนาะผ่ามัดเอวเนาะผ่าขามา
อาแต่งขันมาให้เพิ่นนำเด้อ
โอ้ยมันจะเอามืออื่นเลย
น่าแต่งขันมาให้เพิ่นเด้อ น่าเอามืออื่นกับบ่จักบาทดอก น่าถ้าบ่เป็นหยังถ้าบ่ยอมเสียสละก็เดี๋ยวสิให้ดอกจักผืน อืม อาบ่เป็นหยัง อาสิยอมเสียสละให้ดอกหมู่เจ้า คันบ่หารเสียนี่เอาอยู่ในบาไปมัดให้เพิ่นก็ได้
หารอยู่จ้า
อ่าเบิ่งให้มันคักๆเบิ่งอีพอ เอาเอาเอาปากกา
ปากกาปากกา โอ้ยเขียนแล้วเขียนแล้วอะไรนี่
แนมเบิ่งที่สิอยากได้กันแห้งเนาะ
อยากได้ครับอยากได้ครับอยากได้อยู่
อ่าอยากได้ นักได้นะหาบางคนกับนั่งเที่ยวหมากมด
สามโต้นี่
หลายค่ำแล้ว อาจงขอนิมนต์ในท่านลงมา อาจับหัวยังเข้ามามีแก่ทรงฤาษีของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบอาจงขอนิมนต์ท่าน อาขอให้มันเป็นจริงอีพอ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีอาพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอาลูกเต่าเล่าหลานมาเมื่อนี้ก็คืออยากมาขอโชคขอชัยอาขอสามโตบนสองโตล่างอาขอให้มันเป็นจริง ครับจงขอนิมนต์ท่านลงมาอาบริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริงครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบ
สี่
สี่
แปด สี่แปด
สาม
สาม สี่แปดสาม
สี่แปดสามช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อ
สี่แปดสามพิมพ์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  สี่แปดสาม
อาทีนี้ยังสองตัวลางอีพอ อาเบิงให้มันคักคักเบิงอาผู้ขาเองอยากหูแจ้งเป็นจริง
สอง ห้า
สองห้า
สี่แปดสามแล้วก็สองห้า
อาทีนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจบ่ อาเข้าอกเข้าใจคือยัง
อยาก
อาเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นยกโป้ให้หมู่เจ้าเลย
อยากฟังเสียงครับ อืม
ยกโป้ให้เลย หน้าเพิ่นบอกว่าหมู่เจ้าต้องเสียเด้ อาเสียให้เพิ่น อาเข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่ อาที่มากันมื้อนี้หลายหน้าหลายตาพอสมควร อาเครื่องที่เขาอกเข้าใจเนาะอาฟังเอาให้ดีเด้อ
ครับ ครับ
ฟังเอาให้ดี ห้าสี่แปดสาม
สี่แปดสาม
สี่แปดสามลูกสี่แปดสาม
สี่แปด
สี่แปดสาม
สาม
คือมีหา
ได้ยินมาหาสี่แปดสาม
คือได้ยินว่าหาสี่แปดสาม คือหาย หายมาอีก
เข้าใจบ่ ถ้าเข้าใจบ่
ขอสองโต้นะหา
สี่
สี่ สี่ครับ
แปด
สาม สี่แปดสาม
สี่แปดสามนะครับท่านผู้ชม
ห้า สอง ห้า
ล่าง นะครับหาสองล่าง
หาสองลางหาสองสองหาเนาะ
อาที่นี่เพิ่นบอกว่าฟังเอาให้ดีเด้อ
สองล่าง
อาเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยเฮ็ดจังไดก็ได้เพิ่นสิซอยหลวงปู่หลวงตา
ครับ
อาพ่อได้ อาจับจ่ายใส่ซอยเนาะสร้างวัดสร้างว่า อาที่นี่เพิ่นบอกว่าสิให้หมู่เจ้าสามงวดไปสักก่อนสิลองใจหมู่เจ้า
ครับสามงวดครับผม
เข้าใจบ่
เออเข้า โอ้ย เขาแห้งแต่
อาเพิ่นสิเข้าใจเนาะ
มาแห้งมาแห้ง
อาเพิ่นบอกว่าสี่แปดสามเด้อ
ครับ
อาสี่แปดสาม
สี่แปดสามนะครับสี่แปดสาม โอ้มาแห้งครับ
มาแห้งมาแห้ง
แห้งแห้งแห้ง
สองห้านี่นี่นี่
สองห้าล่างนะครับ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว ดึงลงมาบนดึงลงมา
นี่
อยากสู้ซื้อนะ ย่ำมาเอาขาเอาแค่มา
อาเพิ่นบอกว่า อาเพื่อนผงหมูพวกเพิ่น อาได้ยับย่ายสายสวยเขามาอยู่นี่เด้ออาเพิ่นบอกว่าเขาเอิ้นแต่ย่าพอผ่าขาวเด้ เด้อ
พอผ่าขาว
อ้าวย่าพอผ่าขาวเด้อ อาเอิ้นซื้อเพิ่นเด้ออาเอาหมากเอาผู้มาให้เพิ่นกินเพิ่นอยากน้ำในก็ดีอาอย่าให้ขาดให้เขินเด้อ
มาบ่อยเขา
ได้ยินกันเมื่อทุกคนยัง
เขาได้ยินแล้วครับ
เมื่อทุกคนยัง
ได้ยินแล้วครับ
อาเพิ่นบอกว่าสี่แปดสาม
ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สองโตล่างนี่สองห้าลูกสองห้า
สองห้า
สองนะครับ
สองห้าห้าสอง
ใส่กันพิมพ์นะครับใส่กันพิมพ์นะครับสี่แปดสามนะครับสองห้านะครับ
พ่อผ่าขาวบ่ครับ สาธุอ้ายออกแล้ว สี่แปดสาม
สอง
แล้วก็สองหาครับสี่แปดสามแล้วก็สองหาเด้อนี่
มีมีคนสี่
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนครับ
สี่ไม้เบิ่งท่าน
ตัวเดียวกันเลยบ่
อืม
สี่แปดสามนี่นะสองหานี่นะ
ให้อยู่หมองไหนพี่น้อง
มองข้อนี่บ่ครับ
เห็นอยู่บ่
หืมมองปาก
มองปาก สองหาว่าซั่นว่าท่านผู้ชมเบิ่งเนาะนะครับแอดแนมบ่เห็นได้นี่
หืม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ใสใส
เพิ่นว่าอยู่หม่องเดียวกันเพิ่นว่าอันนี้อยู่ทางหน้า
นี่บ่ อ๋อเห็นเป็นตัวไหนอ้าว
เป็นจอมปลวกเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ย
เห็นเป็นตัวไหนครับ เห็นเป็นตัวไหนครับ โอ้
บ่แม่นท่านบ่แม่น
โอ้ยโอ้ยคนตัวนี้
ใส่ใส่กระดาษ
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ปุ่นเดี๋ยวนะครับ เอาท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอแล้วก็
สี่แปดสามสองห้า